เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าค่ะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้รายงานจากพุทธคยาใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ในประเทศอินเดียค่ะ รายการของเรายังติดตามกิจกรรมความเคลื่อนไหวของโครงการอุปสมบทนะคะ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ดินแดนแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าค่ะ พระใหม่ของเรามีกิจกรรมมากมายค่ะ ที่จะต้องเรียนรู้นะคะ ในเวลาอันเข้มงวดและก็เข้มข้นค่ะ ท่านผู้ชมติดตามไปดูด้วยกันค่ะ
รายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้นำท่านผู้ชมไปร่วมงานบรรพชาอุปสมบทณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยา รัฐพิหารประเทศอินเดีย สถานที่แห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันค่ะว่าพระที่บวชเข้ามาใหม่ ท่านได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ระหว่างที่อยู่ในเพศบรรพชิตที่วัดไทยในอินเดียแห่งนี้
นะครับเป็นความหวัง นะครับก็คืออยากจะให้ทุกท่านได้ใช้เวลาในการบวชเพื่อที่ฝึกฝน พัฒนาสติ ให้เท่าทันกับปัจจุบันอารมณ์หลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศท่านก็เน้นหนักนะครับให้เราได้ใช้เวลาในการบวชเนี่ยฝึกฝนตนเองให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด การมาบวชที่วัดไทยพุทธคยาหลวงพ่อจึงเน้นเสริมเติมให้เต็มสำหรับกิจกรรมในหลายๆส่วนโดยเฉพาะในส่วนของวิปัสสนากรรมฐานนะครับหลวงพ่อได้แบ่งเวลาอย่างชัดเจนได้มีการเขียนหลักสูตรเน้นลงไปให้ชัดๆว่าผู้บวชใหม่จะต้องปฏิบัติอะไรบ้างจุดมุ่งหมายที่วางไว้ก็เพื่อที่จะฝึกสติแล้วก็พัฒนาปัญญานะครับเรียกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็เพื่อนำธรรมะที่ได้น่ะมาใช้ในการทำงาน ด้วยเหตุผลดังนี้การทำงานจึงจะมีจุดมุ่งหมายก็คือการบรรลุธรรมตามโอวาทที่หลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศได้ให้เอาไว้
พุทธคยาเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพนับถืออย่างที่สุดของชาวพุทธทั่วโลก ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในแต่ละวันจะมีชาวพุทธและนักบวชจากทั่วโลกหลั่งไหลกันมาเข้าชมพุทธสถานแห่งนี้กันมากมาย ตั้งแต่เช้ามืดจนจรดค่ำ พระอาทิตย์ตกดิน บ้างมานั่งสมาธิ เดินเวียนเทียน สวดมนต์ ภาวนา ปฏิบัติบูชาต่อองค์พระพุทธเจ้า ตามแบบต่างๆ ตามความเชื่อ ความศรัทธา และวันนี้พระใหม่ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของพุทธประวัติ ณ พุทธสถาน สถานที่จริงที่องค์พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ที่นี่เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว
มองไปด้านขวามือของเรานะครับจะเป็นมหาเจดีย์พุทธคยานะครับด้านบนก็จะเป็นยอดฉัตรซึ่งหุ้มด้วยทองคำจากกำลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยชั้นล่างก็คือประดิษฐานพระพุทธรูปพระพุทธเมตตานะครับหนึ่งในสามพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของอินเดีย นะครับหนึ่งก็คือพระพุทธเมตตาสองก็คือหลวงพ่อองค์ดำที่นาลันทาแล้วก็สามพระพุทธปรินิพพานที่เมืองกุสินารานะครับวันนี้เราจะเข้าไปสักการะหลวงพ่อพระพุทธเมตตาก่อน ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยครับเรียกว่ามหาเจดีย์พุทธคยาด้านล่างก็จะประดิษฐานพระพุทธเมตตา นะครับส่วนด้านบนก็เป็นห้องวิปัสสนากรรมฐานพุทธคยานี้เดิมแรกทีเดียวก็สร้างโดยสมัยพระเจ้าอโศก นะครับประมาณพศสักสองร้อย สามร้อยกว่านะครับสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกพระเจ้าอโศกเนี่ยสร้างเจดีย์เล็กๆไม่ได้สร้างเจดีย์ใหญ่นะครับว่ากันว่าไม่ไม่ไม่ใหญ่กว่าต้นสีต้นพระศรีมหาโพธิ์เล็กๆนะครับหลังจากนั้นพระเจ้าหุวิชกะจึงมาสร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ได้รับการบูรณะพัฒนามาจนมีลักษณะเหมือนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันคนกำลังว่างพอดีเดี๋ยวเข้าไปสักการะหลวงพ่อพระพุทธเมตตา พระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี้แหละเรียกว่าพระพุทธเมตตานะครับเป็นพระพุทธรูปสร้างจากหินแกรนิตสีดำ นะครับว่ากันว่ามีอายุหลายพันปี นะครับเป็นพระพุทธรูปที่รอดพ้นจากการ ถูกรุกราน นะครับใน ในภัยทางพระพุทธศาสนาต่างๆนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวก็จะนำไหว้พระนะครับสวดอิติปิโสกันสักหนึ่งจบแล้วก็กล่าวคำนะครับบูชาพระพุทธเมตตา อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ ต้นไม้ที่เราเห็นนี่แหละเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ พุทธศาสนิกชนนิยมมาทำการสักการะนะครับมาติดแผ่นทองปิดแผ่นทองแล้วก็อธิษฐานตรงนี้ซึ่งเป็นจุดที่ตรงกับต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ตรงกับแท่นพระวัชนะอาสน์ต้นโพธิ์ที่เราเห็นเนี่ยครับ ปัจจุบันนี้เป็นต้นที่สี่แล้ว สมัยที่พระเจ้าอาโศกเสด็จมาเนี่ยยังเป็นต้นแรกนะครับต้นแรกก็อย่างที่เรารู้ว่าเป็นสหชาติเกิดพร้อมกันกับพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเราเดินไปดูสัปดาห์ที่สอง นะครับนี่สัปดาห์แรกอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะ นะครับก็คือบริเวณแท่นพระวัชระอาสน์ นี่ก็เป็น เครื่องรางของชาวทิเบตนะ นะครับถือว่าเป็นบทสวด นะครับก็ ลองจับไปเล่นๆก็ได้ นะครับเมื่อกี้เราดูสัปดาห์ ที่หนึ่งไปแล้วนะครับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตรงแท่นวชิระอาสน์สัปดาห์ที่สองก็คือตรงนี้นะครับที่เรากำลังจะผ่านไป นะครับอันนี้มิสเจดี นี่เป็นสัปดาห์ที่สอง นะครับทรงประทับยืนตรงนี้แล้วก็มองย้อนกลับลงไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับตอนนี้ชื่อว่าอนิมิสเจดีนะครับว่ากันว่านอกจากพระองค์ทรงประทับมองย้อนกลับไปแล้วพระองค์ยังได้แสดงยมกปาฏิหาริย์ตรงนี้ด้วยครั้งแรก รัตนจงกรมเจดีย์ นะครับตรงบริเวณนี้แหละนะครับว่ากันว่า เพราะเหล่าเทวดาเนี่ยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้แล้วไม่มีกิจอะไรทำหรือนะครับทำไมถึงได้ประทับเสวยมุติสุขอยู่อย่างนั้นนะครับพระองค์ก็เลยทรงแสดงนิมิตให้เห็นนะครับด้วยการเสด็จ จำลองว่ากันว่าเอาภูเขาไกรลาสนะครับมาเป็นเสาเอาพื้นทรายในมหาสมุทรเนี่ยมาเป็นพื้นรองแล้วก็เอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เอาดวงดาวบนท้องฟ้านี่เป็นประทีปตามแสงสว่างเพื่อให้พระองค์ได้เดินจงกรม มีลักษณะเป็นไปอย่างนั้นนะครับแต่ความเป็นจริงพระองค์ก็ทรงประทับเสด็จเดินจงกรมอยู่ตรงบริเวณนี้แหละนะครับกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ตรงตลอดเจ็ดวัน นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้แหละนะครับสัปดาห์ที่สาม นะครับส่วนสัปดาห์ที่สี่อยู่ด้านในนี่เป็นสถานที่เดิมนะเนี่ย นะครับสถานที่เดิมตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลย นี่สัปดาห์ที่สี่ นะครับทรงมาประทับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เรียกว่า รัตนคราเจดีย์ นะครับรัตนคราเจดีย์เป็นสัปดาห์ที่สี่ รัตนคราเจดีย์เป็นเจดีย์เรือนแก้วคำว่าเรือนแก้วก็คือไม่มีหลังคา ส่วนสัปดาห์ที่ห้าก็เสด็จออกไปนี่นอกจากนี้เลยจากนี้ไปประมาณเกือบเกือบสองกิโลนะครับเลยสถูปบ้านนางสุชาดาไปแต่ว่าก็จำลองไว้ตรงโน้น อาชาปารานิโคตนะครับจำลอง ก็คืออย่างที่เราทราบว่าอาชาปารานิโคตก็คือสถานที่ที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาส แก่มหาบุรุษก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับเรียกว่าก่อนที่พระองค์จะเดินทางมาประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และตรัสรู้เนี่ยพระองค์ได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาก่อน สถานที่จริงเนี่ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่เลยบ้านนางสุชาดาไปหน่อยที่เราจะไปเดินธุดงค์พรุ่งนี้แต่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่สร้างจำลองไว้ให้เราได้ทำการสักการะบูชาว่าสถานที่นี้ก็คือให้รำลึกถึงต้นไทรหรือต้นอาชาปารานิโคตที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาส นี่ก็คือสระมุจลินจำลองนะครับคำว่าจำลองก็คือเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับสระเดิมจะอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณเกือบเกือบสองกิโลสระมุจลินนี้เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุขสัปดาห์ที่หก ก่อนที่จะไปยังราชารัตนะ นะครับว่ากันว่าขณะที่พระองค์เสด็จไปยังสระมุจลินเนี่ยก็ประทับเสวยวิมุตติสุขตลอดเจ็ดวันมีฝน ตกพญานาคมุจลินก็ได้จำแรงกายนะครับตนออกมานะครับเพื่อที่จะถวายการอุปถากพระพุทธเจ้า พอผ่านไปแล้วในวันที่เจ็ดพญานาคมุจลินก็แสดงตน นะครับเป็นมานพหนุ่มนะครับเรียกว่าเป็นเด็กหนุ่มนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็มาถวายสักการะพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตรงนี้ว่า ความสุขอื่นเหนือกว่าความสงบไม่มี ตรงนี้เรียกว่าต้นราชายตนะ นะครับ ก็เป็น ราชายตนะจำลอง นะครับสัปดาห์ที่เจ็ดสัปดาห์สุดท้าย หลังจากที่พระองค์ทรงเสวยข้าวมัทุปายาตแล้วมาประทับนั่งตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หลังจากนั้นอีกเจ็ดสัปดาห์พระองค์เสวยวิมุตติสุขที่เกิดจากการตรัสรู้เรียกว่าพระองค์ไม่ได้เสวยอะไรเลย ไม่ได้ทรงดื่มไม่ได้ทรงฉันไม่ได้ทรงขับถ่ายไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับเรียกว่าเสวย วิมุตติสุขนะครับความสุขที่เกิดจากการตรัสรู้ตลอดเจ็ดสัปดาห์ตัวนี้เป็นสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับว่ากันว่าพอพ่อค้าสองคนนำสัตุผงสัตุก้อนมาถวายพระพุทธองค์แล้วก็ถวายตน นะครับเป็นอุบาสกแต่ว่าถึงพระรัตนตรัยแค่สองก็คือพระพุทธกับพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่มีพระสงฆ์นี่ไปมีที่เมืองพาราณสีทำให้ขัดสถูแสดงสถานที่แสดงปฐมเทศนานะครับตรงนี้ก็ทำจำลองไว้ให้เราได้สักการะบูชา มาเจดีย์พุทธคยาแห่งเดียวได้สักการะเจ็ดสัตตมหาสถานด้วย นะครับ
วันพรุ่งนี้พระบวชใหม่จะได้ลองฝึกการเดินธุดงค์ไปในสถานที่ที่พระพุทธองค์เคยเดินมาแล้ว เรียกว่าตามรอยธรรมพระพุทธองค์กันเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสายการบินไทยเวียดเจ็ต วัดไทยพุทธคยา สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ที่ได้นำเรามาศึกษาเรื่องราวในครั้งพุทธกาล ณ พุทธคยา ประเทศอินเดียค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามเรื่องราวธรรมะดีๆที่นี่กับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง สวัสดีค่ะ
อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ